กระปัจจัยห้าแสนกีบซอยคณะคาไฟ ขอให้ อ่าพระอานิสงส์นี้จงคุ้มครองคุ้มครองเอ่อครอบครัวเฮือนซ่านลูกเต้าเหล่าหลาน ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเอ่อคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมดัง อ่าความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อสาธุ ขอ ออกทางผีเด้อ พอออกวันไส้ แม่ออกผู้มีเนาะอ่าบ้านเซ่ ปากเซ่เนาะ เออบ้านปากเซ่เนาะอยู่ทางกดบ่บ้านปากเซ่เออ เออ ต้นหนึ่งต้น แสนห้าสิบพันกีบเนาะถวายต้นเก้าถึงหนึ่งต้นเนาะปัจจัยทู โมโมทนาเด้อได้รับแล้ว ขอให้พระอานิสงส์เอ่อ โยมพอออกจันทวีสุข แม่ออกบุญย่างบ่โยม บ่โยมเนาะ เออบ้านกีบสาธุให้ได้รับแล้วเออท่านก็ได้ญาติโยมศรัทธาทั้ง
ไม้ธูปเทียน ต้นตาลาพึกษ์ ปัจจัยไสยทาน พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ที่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ได้น้อมนำมา ด้วยจิตศรัทธา ในการทำบุญให้ทาน ในวันนี้ เพื่ออยากอุทิศไปให้ ถึงดวงวิญญาณ ผู้ยุติมรณกรรม ไปสู่ปรโลก
ຂະນະນີ້ແມ່ນ ພິທີການໃສ່ບາດໃນທາງພຸດທະສາສະໜາ ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຈະເສັດສິ້ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ອ່າ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ງາມຍາມດີຂອງຄົນລາວຊາວພຸດ ໃຫ້ບຸນໃຫ້ທານ ເພື່ອຊີວິດໃຫ້ ພົບແຕ່ສິ່ງດີໆ ມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ໃນໜ້າທີ່ການງານ ກໍ ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍ ຂໍ ຍາດໂຍມ ບັນຍາກາດ ໃນງານບຸນອອກພັນສາ.